おー、大きいね。
皆さんこんばんは สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เมื่อคุณแม่สามีไปเรียกแคทโตจัง แคทโตจัง ให้มาดูคุณพ่อสามีแร่ปลาแคทก็คือรีบวิ่งอย่างไวเลยค่ะทุกคน
おー。
เพื่อที่จะมาดูคุณพ่อสามีแร่ปลากระโห้ในวันนี้นะคะ โดยช่วงนี้ก็เป็นฤดูกินปลากระโห้ของคนญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือมีปลากระโห้มาวางขายแบบสดๆเยอะเลยค่ะทุกคน แต่ปลากระโห้ที่ทุกคนเห็นคุณพ่อสามีแร่อยู่นี้นะคะ ที่บ้านนี้ไม่ได้ซื้อมานะทุกคน เนื่องจากคุณพ่อสามีเป็นนักตกปลาตัวยง ท่านก็เลยไปตกปลากระโห้มาไว้สำหรับที่จะเอามารับประทานในช่วงนี้ค่ะทุกคน ก็คือไปตกมาล่วงหน้านะคะ แล้วก็เอามาใส่บ่อเลี้ยงไว้ค่ะ แล้วรอถึงช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนก็เอามาแล่ค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำเมนูตุ๋นปลากระโห้ของคนญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูคุณพ่อสามีแล่ปลากระโห้ค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ลองทานเมนูนี้ไหมนะคะ แต่จะบอกว่าการทำเมนูนี้นะคะ ทำวันนี้ได้กินพรุ่งนี้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าเนื้อปลามันเหนียวเลยตุ๋นไว้นานๆ ไม่ใช่เลยค่ะ ประเด็นมันก็คืออยู่ว่าเขาจะทานก็ต่อเมื่อ
でかいね。
ต้องปล่อยให้
これ、でかい。
ตุ๋นนั้นนะคะ มันเย็นก่อน
はい。
ดังนั้นก็คือโดยปกติเขาก็จะตุ๋นแล้วก็ทิ้งไว้ ปล่อยให้มัน
日本人食べますか？
เย็น เพื่อที่ว่าคอลลาเจนจากตัวปลาค่ะ มันจะจับตัวกันเป็นเจลลี่เป็นก้อนๆค่ะ ถึงจะเอามารับประทานค่ะทุกคน วิธีทำเมนูปลากระโห้ตุ๋นไม่ยากเลยค่ะทุกคน วัตถุดิบหลักก็จะมีแค่ปลากระโห้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีโชยุมีมิริน
これはトマト。おお、いっぱいね。
แล้วก็มีขิงทุบ อาจจะมีเกลือเล็กน้อยค่ะ ซึ่งการทำเมนูนี้นะคะ ก็คือเอาเนื้อปลาใส่ลงไปในหม้อ เติมน้ำ แล้วก็เติมเครื่องปรุงที่บอกเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วตามด้วยขิงทุบลงไป หลังจากนั้นให้เปิดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อปลาจะสุก แล้วก็มีความแข็งขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้ปิดไฟแล้วปล่อยทิ้งไว้1คืนค่ะ แต่อย่าลืมชิมรสชาติก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าพอพ้นไป1คืนปุ๊บ น้ำที่ตุ๋นนะคะ มันจะซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาค่ะ และ มันจะกลายจากเป็นน้ำๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นเจลลี่ค่ะทุกคน เวลาทานก็คือไม่ต้องอุ่นนะคะ ให้ตักทานแบบนั้นได้เลยค่ะ โดยรสชาติของเมนูนี้นะคะ ก็จะมีความเค็มนิดๆของโชยุ และมีความหวานของมิริน แล้วก็ได้กลิ่นของขิงค่ะ ซึ่งบางครั้งถ้ามีส้มยูสุ คุณพ่อสามีก็จะปอกเอาแต่เปลือกนะคะ แล้วก็เอามาบีบ ทำให้มีแบบว่ากลิ่น ยูสุอยู่ในเนื้อปลาค่ะ มันก็จะมีความหอม มีความสดชื่นของเมนูอาหารนะคะทุกคน ส่วนตัวแคทนะคะ จะชอบทานเมนูนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ หรือไม่งั้นบางครั้งก็คือถ้าทานตอนเช้าก็จะไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ก็จะทานเปล่าๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งใน1ปีนะคะ แคทจะได้กินเมนูเนี้ยประมาณ2ครั้งค่ะ ครั้งแรกก็จะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ครั้งที่2ก็อาจจะประมาณเดือน1 ไม่งั้นก็เดือน12ค่ะทุกคน ถ้าเทียบรสชาติแล้วนะคะ ก็จะคล้ายๆกับหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วอะทุกคน รสชาติคล้ายกัน แต่เพียงแค่ว่าหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วอะ มันไม่ได้ทานแบบเย็นไง มันทานแบบร้อนๆเนาะ แต่รสชาติแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าเทียบนะคะ เอาตัวปลากระโห้มาทำอะ ด้วยความที่เนื้อปลา เวลามันต้มแล้วอะค่ะ มันไม่เละทุกคน ปลากระโห้เนื้อมันจะแบบมีความแบบแข็งนิดนึงเนาะ ถ้าคนที่ชอบก็ชอบเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวแคทนะคะ ทานได้ค่ะทุกคน รสชาติโอเคเลยค่ะ แต่ถ้าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบทานค่ะ ซึ่งในครอบครัวของสามีแคทก็มีน้องสาวสามีที่ไม่ชอบทานปลาแม่น้ำค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นปกติของคนญี่ปุ่นนะคะ ที่ไม่ทานปลาแม่น้ำกันค่ะ พอดูคุณพ่อสามีแล่ปลาเพลินๆ ก็มีความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือว่าคนญี่ปุ่นเขาแล่ปลาโดยที่ไม่ขอดเกล็ดปลาออกก่อนเนาะทุกคน ซึ่งมันแตกต่างจากคนไทยมากเลยอะ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรกที่เวลาแล่ปลาเราจะเอาเกล็ดปลาออกก่อน หลังจากนั้นค่อยผ่าตัวปลาแล้วก็เอาส่วนที่เราไม่รับประทานอะทิ้งเนาะ หลังจากนั้นก็คือค่อยมาหั่นเป็นชิ้นๆ แต่คุณพ่อสามีก็คือผ่าเลย ผ่าเสร็จแล้วก็คือเอาส่วนที่ไม่กินน่ะทิ้งเสร็จแล้วก็คือหั่นเลย โดยที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้เอาเกล็ดปลาออกเลยอะทุกคน ยืนมองคุณพ่อสามีแล่ปลาไปพร้อมกับมีคำว่าเอ๊ะอยู่ในใจตลอดเวลาว่าไม่ขอดเกล็ดปลาออกก่อนหรอ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ส่วนชิ้นนี้นะคะ เป็นส่วนที่แคทขอคุณพ่อสามีไว้ค่ะว่าขอชิ้นหนึ่ง
おお。
เนื่องจากว่าจะเอามาทำลาบปลาค่ะทุกคน อยากกินลาบปลาแบบปลาน้ำจืดอะ เพราะปกติแคทจะทำแบบลาบปลาทูน่า ลาบปลาแซลมอน
おお、
อะไรอย่างเงี้ยกินบ่อยค่ะทุกคน
ありがとう。ケント、はい。
แล้วก็คุณสามีก็คือชอบทาน
ありがとうございます。
ส่วนที่อยู่ในถังสีฟ้านะคะ
お父さん。
ก็จะเป็นส่วนที่ทิ้งค่ะทุกคน ซึ่งก็จะมีดีปลา มีถุงลมปลา แล้วก็มีหนังปลาบางส่วนที่แคทไม่ใช้ค่ะทุกคน
大きい。
ตอนแรกนะคะ แคทว่าจะเข้าไปถ่ายการทำเมนูตุ๋นปลากระโห้ให้ทุกคนชมค่ะ แต่ปรากฏว่าคุณแม่สามียังทำอาหารเย็นไม่เสร็จเลยค่ะ ก็คงไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย